คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้พรีมพาคุณผู้ชมมาชมต้นคอฟฟี่คัพดูความเจริญเติบโตของเขานะคะ คุณผู้ชมแตกหน่อแล้ว มีไหลด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่คือหน้าตาของไหลของต้นคอฟฟี่คัพนะคะ แล้ววันนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมมาขยายพันธุ์ต้นคอฟฟี่คัพด้วยไหลด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพรีมจะทำการตัดไหลของต้นคอฟฟี่คัพออกมาปักชำเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะคุณผู้ชม ดูไหลของต้นคอฟฟี่คัพใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวพรีมจะทำการตัดไหลของเขาแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ก่อนที่จะตัดไหลของต้นคอฟฟี่คัพเดี๋ยวเรามาดูรอบๆต้นของต้นคอฟฟี่คัพก่อนนะคะว่าเขาจะมีหน่อแตกออกมาแล้วกี่หน่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ จริงๆแล้ว พรีมมองเห็นแล้วสามหน่อนะคะ แบ่งไปให้เพื่อนบ้านแล้วหนึ่งหน่อ ตอนนี้มองเห็นสามหน่อนะคะ คุณผู้ชมโอ้ดูหน่อนี้ยาวแล้วค่ะ คุณผู้ชมหน่อยาวแล้วนะคะ สามหน่อแล้วก็อีกหนึ่งไหลนะคะ โอ้โห แตกยอดแล้วค่ะ แตกยอดแล้ว โอเคค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาหาตำแหน่งที่จะ ตัด ไหลของคอฟฟี่คัฟกันดีกว่านะคะ โดยที่พรีมจะหาตำแหน่งจุดกึ่งกลาง ข้อ คือปล้องข้อ อ่า ตรงข้อที่เขา อ่า ออกรากเราจะไม่ตัดนะคะ เราจะตัดตรงกลาง ตรงกลางปล้องนะคะ โอเค ตัดได้เรียบร้อยค่ะ อ่า ตัดออกมาแล้วก็จะเป็น ลักษณะนี้นะคะ ตัดออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ นำไปปักชำลงในโคลนเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับวันนี้พิมจะพาคุณผู้ชมปลูกต้นคอฟฟี่คัพด้วยไหลนะคะ นี่คือไหลของต้นคอฟฟี่คัพนะคะ คุณผู้ชม พิมจะปลูกในโคลนนะคะ อ่า นี่คือดินโคลน แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ ที่พิมเตรียมไว้นะคะ คุณผู้ชม พิมจะตัดแบ่งจะได้สองต้นนะคะ วิธีการแบ่ง แบ่งไหลของต้นคอฟฟี่คัฟนะคะ พิมจะแบ่งตัดตรงกลางนะคะ คือ ไหลของคอฟฟี่คัฟนะคะ เขาจะ เขาจะเป็นปล้องปล้องนะคะ คุณผู้ชมจะมีรากออกตรงตามข้อปล้องนะคะ แล้วพิมจะตัดตรงกลางข้อ จะได้ไม่โดนปล้องที่เขาจะ ออกรากได้นะคะ คุณผู้ชม ใน ในหนึ่งไหลนี้เขาจะมีความยาว อ่า สอง สองฝ่ามือนะคะ คุณผู้ชม <laughs> พิมพ์จะวัดด้วยฝ่ามือนะคะ พิมพ์วัดด้วยฝ่ามือ คือความยาวประมาณ อ่า คือสองฝ่ามือนะคะ คุณผู้ชม พิมพ์จะแบ่งปลูกได้ อ่า เป็นสองต้นค่ะ พิมพ์จะตัดตรงช่วงกลางปล้องนะคะ อ่า ตรง พิมพ์จะตัด พิมพ์จะตัดช่วงนี้นะคะ ตรง ตรงนี้เขา ตรงนี้พิมพ์ก็เห็นว่ามัน อ่า มันเป็นปล้องถี่ๆนะคะ มันสามารถที่จะแตกรากออกมาได้นะคะ พิมพ์จะตัดตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็ <coughs> เสียบลงใน ในดินโคลนเลยนะคะ เสียบให้ เสียบให้ลึกจน จนถึง ถึงปล้องตรงนี้เลยนะคะ ปล้องที่จะ อ่า มันจะแตกรากออกได้นะคะ ตรงนี้เริ่มมีรากแล้วนะคะ เสียบ เสียบเอียงเอียงนะคะ เสียบเอียงเอียง อ่า คือที่พิมพ์ใช้ อ่า ใช้เป็นกล่องพลาสติกเล็กนี้ก็เพื่อว่าที่จะเพาะเอา เอารากเขาก่อนนะคะ อ่า ให้เขาแตกยอดก่อน ให้ออกรากได้เยอะก่อน พิมพ์ถึงจะให้เขามีใบก่อนนะคะ ออกรากแล้วก็มียอดใบก่อน พิมพ์ถึงจะ ถึงจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ส่วน ส่วนไลท์นี้พิมพ์ก็จะเอาลงได้อีกนะคะ คุณผู้ชม ลง ลง เอ่อ ให้ลงในโคลนให้มันถึง อ่า ให้ถึงประมาณตรงนี้นะคะ ตรงเลยป้องมาหน่อยนะคะ เสียบลักษณะเอียงๆนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ให้ปล้องเขา อ่า พ้นน้ำด้วยนะคะ ค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวพิมพ์ก็จะวางไว้ในสวนนี้นะคะ ไว้ในสวน อ่า เดี๋ยวพิมพ์หาตำแหน่งวาง คือเรา <coughs> คือในสวนของพิมพ์นี้มันจะมีมุม อ่า มุมที่ว่าเป็น มุมที่ว่ามีแดดลง ลงเต็มเลยก็มีนะคะ เต็มวันเลยก็มี แล้วก็ตรงที่มีผ้าสแลน เดี๋ยวพิมพ์จะเอาวางไว้ตรงที่มีผ้าสแลนนะคะอ่ะพิมพ์จะวางไว้ตรงนี้นะคะ มันจะมีแดด อ่า มี มีแดดลำไรนะคะ อ่า มีแดดลำไรอยู่ใต้ ใต้ต้น ใต้ต้นไม้นะคะ อ่า อยู่ใต้ต้นลีลาวดี <laughs> อ่า ได้ตำแหน่งแล้วค่ะ ได้ตำแหน่งวางแล้ว ใต้ต้นลีลาวดีนะคะ เดี๋ยวพรีมจะให้คุณผู้ชมดูดอกลีลาวดี เพิ่งออกดอกนะคะ คุณผู้ชมดอกสวยมาก ค่ะ ดอกลีลาวดีสวยงามมากเลยค่ะ สีชมพูอมม่วงแล้วก็ ตรงดอกที่บานก็จะเป็น สีขาวแซมเหลือง สวยงามมากเลยค่ะ ปีนี้เพิ่งจะออกดอกค่ะ ให้ชมความงามของดอกลีลาวดีนะคะ ชมไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการปลูกต้นคอฟฟี่คัฟด้วยไหลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พรีมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พรีมได้ทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้พรีมคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ